โอ้ดินโคลนโคลนดิน อันนี้สามารถปั้นเป็น เอ่อต้นไม้ได้ นี่มันเป็นภาพหลอกลวงตา แต่เราก็จะทาสีไปด้วย ตรงตัวนี้แหละที่จะสามารถทำได้ เพราะว่าดินมันเยอะมากๆสุด
นกกระปูด เห็นไหม
ฮะ
เออนกกระปูด อยู่ตรงต้นไม้ น่ะเห็นไหมมันขึ้นต้นไม้อยู่
อ่ะฮะ
เห็นไหม
ฮะฮะ
เห็นยัง
ไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ยต้นไม้ของเราอ่ะเนี่ยแดงๆเห็นไหม
เหรอ
นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งจะตาย
ว้าว
แล้วคอยดูมันจะบินออก กุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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  ไม่ไป กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ช่างมันเถอะ
จริงๆทางนี้อ่ะ แบบ โอเค บอกเลยนะดินตัวเนี้ยสามารถปั้นต้นไม้ได้สองต้นเลยนะ ไป ถ้ามองในภาพอาจจะสวยกว่านี้ทุกคนเห็น บอกเลยนะ ชีวิตไม่เหมือนเดิม เพิ่งกลับจากโรงเรียน โอ้
มาทำไม
โหรถอะไรอะทุกคน รถหยังอะ
มาให้อาหารหมาหรือเปล่า
ไล่แบบนี้สวยมาก แบบต้นแบบพวกเนี้ย สวยจริงๆ ถ้ามองในภาพจะสวยมาก
คนดูเท้าหมา
รอยเท้าหมา โอ้รอยเท้าหมา อันนี้ก็คือรอยเท้าหมานะครับ รอยเท้าหมา <laughs> เต็มเลย แปลว่าหมามันมาอยู่ที่นี่นะครับ ทำหลักฐานเก็บไว้ก่อน นี่ต้นสวยว่ะ อันนี้ก็ต้นอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เนี่ยอาเทฟ เนี่ยมองจากตรงนี้จะสวยมาก เห็นไหมสวยทุกคนป้าสวย อ่ะเดี๋ยวทำอย่างนี้ให้ดู บอกแล้วสวยมาก
คนนั้นเขาเลี้ยวรถเขานึกว่าทางนี้มันมาได้